สวัสดีจ้า มื้อนี้ใหม่กะสิมาฉีกเห็ดพี่น้อง ใหม่สิแกงนะพี่น้องเนาะ สิเฮ็ดเมนูแกงเห็ด ใส่ผักติ้ว ใส่ใบบักขามอ่อน มันหลายพี่น้อง อีกเมนูหนึ่งใหม่ก็คือสิแกงปลาค่อใหญ่พี่น้อง ปลาค่อใหญ่ประมาณสองตัวประมาณโลกว่าๆ พี่น้อง สิเฮ็ดไว้กินแลงพร้อมนะคะ จะเป็นเมนูแกงเห็ดขอนใส่ปลาค่อใหญ่ แล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือแกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ดใส่ผักอีตู่ ใส่ใบบักขามอ่อนนะคะ ไว้ถ้าซดออกส้มๆ ปล่อยๆ พี่น้อง มื้อนี้ก็จะดอกเพิ่นใหญ่พี่น้อง ใหม่ล้างนะคะ ล้าง โอ้ย พี่น้องหลายเด้อค่ะ นี่บ่ได้นิดหน่อย เบิ่งพี่น้องพี้ ใหม่ล้างใส่ตะกร้าใหญ่เลยเด้อพี่น้องเด้อ ล้าง เพราะว่ามันหลายพี่น้อง เห็ดขอนงามๆ พี่น้อง จะฉีกนะคะ ดอกเพิ่นใหญ่พี่น้อง บางดอกเพิ่นก็ใหญ่ๆ ใหม่ก็จะฉีกออกนะคะ นี่พี่น้อง ซุปกะแซ่บจ้า พอดีแม่บ่อยู่นะคะ ว่าสิให้แม่ซุปให้กินนะคะ แต่ก็เลยว่าสิแกงพี่น้อง แกงไว้ถ้ากินแลงนำ หลายพี่น้อง ขอนเดียวคุ้มค่า เป็นเห็ดขอนม่วงธรรมชาติเด้อจ้า บ่ได้ใส่เชื้อเห็ด บ่ได้ใส่ใดๆ ทั้งสิ้น เฮาเอาขอนม่วงที่เฮาตัดมาพี่น้อง ตามที่จริงแล้วใหม่จะเอามาเผาถ่านพี่น้อง พอดีเผาบ่ทันเนาะพี่น้อง เพราะว่าไม้ที่เฮาตัดมา ตัดมาไว้หลายนะคะ แล้วก็เอามากองรวมกันไว้พี่น้อง พอดีเพิ่นออกนะคะ เพิ่นออกเป็นเห็ดนะคะ ใหม่ก็เลยได้ขนกลับมาไว้บ้านนะคะ เอามาฝังดินไว้จักหน่อยพี่น้อง เอาเข้าฮ่มไว้จ้าพี่น้อง บัดนี้เพิ่นก็ออกได้กินหลายสุดละพี่น้อง กกม่วงเฮาก็มีหลายขอนอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ขนมาไว้นะคะ ขนมาไว้ขอนเดียวพี่น้อง โอ้ย หลายคัก ถ้าออกหมดซุขอนนี่พี่น้อง โอ้ย ได้ขายพี่น้อง นอกจากสิได้กินแล้วยังสิได้ขายเด้นี่ ถ้ามันหลายปานนี้พี่น้อง ถ้ามันออกพร้อมกันนะคะ อยู่ดีมีแฮงพี่น้อง ฝนเซาตกพี่น้อง ทางดีสิไปขนเอาขอนที่เพิ่นออกนะคะ สองสามขอนอยู่หั่นเพิ่นก็ออกนะคะ แต่ว่าเฮาบ่ได้ฝังดินไว้พี่น้อง เฮาดึงขึ้นมาไว้ในข้างคอกงัวเฮาอยู่ท่งนะคะ แต่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าทางเพิ่นไปได้พี่น้อง ทางเพิ่นบ่ดีนะคะ ทางไปนาพี่น้อง ไปยากสัญจรลำบากพี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ไปนะคะ เดี๋ยวใหม่ก็สิไปขนมาไว้นะคะ สวยๆ งามๆ เลยจ้ะ ดอกขาวขาว ฉีกแน่พี่น้อง ดอกมันใหญ่ มาเด้อ มื้อนี้ผู้ใดว่างพี่น้องมากินแกงเห็ดนำกันนะคะ ใหม่สิแกงไว้รอแม่นะคะ รอพ่อบ้านเพิ่นนะคะ เพิ่นอยากนะคะ พอดีมื้อนี้เพิ่นบ่อยู่นะคะ เพิ่นจะกลับมาช่วงประมาณเที่ยงๆ นะคะ พอดีแล้วพี่น้อง เพื่อสิล้างแล้วฉีกแล้วนะคะ ก็สิได้กินพอดี ใหม่เพิ่งหุงข้าวแล้วนะคะ มื้อนี้ก็เวียกหลายอย่างนะคะ เมี้ยนงัวเมี้ยนควายแล้ว งัวเพิ่นก็หิวคือกันคือเฮานี่ล่ะ เอาหญ้าเอาหยังให้งัวแล้ว สิมาเฮ็ดกับข้าวไว้ถ้ากิน กินช่วงเที่ยงนะคะ แล้วก็สิกินไว้ถ้ากินแลงนำพี่น้อง มันหลายนะคะ บ่ได้ขายนะคะ เพราะว่ามันกำลังออกพี่น้อง ถ้าหลายขอนก็สิได้ขายอยู่เนาะค่ะ อุ้ยพี่น้อง ออนซอนเห็ด ถ้ามื้อวานเนาะค่ะ ดอกเพิ่นกำลังอ่อนๆ นะคะ พอดีๆ เลย แต่ว่าเฮาบ่อยากเก็บไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเก็บไว้แล้วมันจะแข็งนะคะ เวลาเฮาสิกินพี่น้อง เฮายังเก็บนะคะ แล้วก็เก็บแล้วเฮาก็แกงเลยจ้ะ มันสิได้แซ่บนะคะ อันใดก็สู้ความใหม่สดบ่ได้พี่น้อง ถ้าเก็บใหม่ๆ สดๆ เอามาแกงก็แซ่บหมดพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ใหม่นำจ้า ไปละจ้า